ว ได้เพียคมคมๆกับเหล้าหนึ่งกลม
สบายดีเนาะพี่น้องเนาะ ต่อด้วยเนาะครับเนาะ
บ่สมโซ
จากคลิปที่
ดา พริกผงข้าวคั่วเทมาบ่ต้องหยอดน้ำปลาน้ำตากะเค็มแล
ไปเมื่อกี้ มั้นซอยเฮานี่แหละมันซอย
ว ดีก็ขม เพียก็ขม ก็ยังบ่ขมเท่าชีวิตกูแล
นี่ จุไปเมื่อกี้นี่นอน ไป้จุไปเมื่อกี้บ่ไหวบ่ไหว
ว ฟังเสียงเอินเขาพาขวัญแซวแซวพออยากตายข้างเคียง
เบิดไปหลายคำ นี่คือเป็นด่วน
ยามเวลาผู้แค้นป้อนไข่
ตาไปไผ่
ใจของอายมูลปันสิในเคียง
เนาะ ต้มใส่ไข่นี่แหล้ว
นั่งโง่ๆแล้วก็เฮ็ดได้เพียง
แซ่บคือเก่าเนาะ
ลอยกินเหล้าลัดหมู่หลายแพง
ไปก็ห้าม
กระเทิงเครียดให้เจ้าของ
ขาด เอาเป็น
บ่มีสมองปัญญาสิมาแต่ง
มีดเนาะ
ผลสุดท้ายเจ้าเลยได้เปลี่ยนแปลงล้างคำสัญญา
อืม อืมซอยซอยเบิ่งก็ซอยเนาะครับเนาะ มีดเขานี่มันฝนนี่ตีมีดนำเนาะ
ไว้เขาก็ได้ที่
เนื้อเนาะ เยี่ยมแล้วนะเนื้อ เป็นหยังวะ
โอ้มันเป็น <laughs> สิได้แล่นหนีจากหมอกับวันนี้แหละ
อืม
เรียนมันนะพี่จะ
เสียนแล้ว
นี่
เนาะ จุจุพี่น้องจุ
อืม
เฮ้ยหยัง
มันก็เลยได้จุโอเค
ก็ยังบ่พากันเฮ็ดอีก
ว่าจุไปเมื่อกี้ก็เสียจอยจุถามเมื่อกี้นี่
ถ้ามันดึกมันดื้อ
ตั้งใจนะ นี่เขาได้ทุกกันบ้างหน่อยฮะ
ห้องล็อกบ่
เห็นไหมสีเขียวฮะ
นี่ดิ
เฮ้ย
เออออกก็ได้
ฮะ
ห้องล็อกบ่
หืม
หลอกนะอันนี้ก็แก่เนี่ย
เนื้อตัวเพชรซื้อให้จักมันเลือกบ่เป็นแต่เอ็นบ่
เฮ้ย
ช่องโหลหัวใหญ่
โตมันได้หยังในได้ตับได้นั่นอยู่บ่
ตับน้อยๆ
นั่นแหละ
เพชรซื้อบ่เป็นซ้ำนะม่วนหมูซะบ่
เนื้อ
เนื้อโอ้ย
คือมีแต่เอ็นได้บ่
จุไปบ่แห้งนะพี่
มื้อนั้นเราค่อยซื้อมาเห็นบอกก็มางาม
หมอมันดูป่ะ
อืมแต่เอ็น
นี่สิก้อยตัวนี้
ปาดออกซอยๆออกแล้วอันนั้นน่ะเด้เดี๋ยวมันนั่น ก็งามอยู่
มาหน่อยมากนะพ่อ
ปัดนั้นก็บ่ได้อีกอย่างว่าพี่อ่ะ
เออเหี้ยบ่ได้เนาะ
อืม
เขาบ่ให้เนาะ
มันบักเพชรซื้อจักมันซื้อหยังมันบ่แม่นผู้อื่นไปซื้อ
เออมายื่นมาแล้ว
มาแล้ว ผู้อื่นก็จะได้อันนั้นก็คืนมาเงินโอ๊ะ